เครื่องแต่งหน้าน้องบุ๊งบริ้ง
แต่แต่ต้องให้พ่อเบนมาดูเซอร์ไพรส์
บิงหลับตานะ
เออพ่อเบนมาดูผลงานก่อนว่าจะเซอร์ไพรส์ไหม
หลับตาไว้หลับตาไว้ เอาเปิด
ว้า
ทำไง
วขอบคุณค่ะยังขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ มันคืออะไร
ที่แต่งหน้า
อยากได้เหรอหืม
เห็นได้มากเลย
ไหนทาไงทาไง ทาเสร็จแล้ว
นะ
อุ้ย
โอ้โหสงสารปู่ไหมเนี่ย
หวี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  ที่ทาตา
ไหน
ต้องแกะ
โอ้เดี๋ยวย่าเอาให้
แกะเอา โอ้โหย